สนับสนุนโดย Thermaltake ที ที Esport และ Gigabyte
ครับสำหรับวันนี้นะครับและคลิปนี้เราก็มีสินค้ารีวิว ซึ่งก็จะเป็นรูปแบบของ การใช้งานกับรถยนต์นั่นเองนะฮะโดยวันนี้เรามีกล้องติดรถยนต์ ในแบรนด์ของ Genius ก็เป็นแบรนด์ที่มีราคาไม่สูงมากนักนะฮะสำหรับรุ่นนี้ที่เราได้มาครับเป็นกล้องติดรถยนต์ในรุ่น ดี วี DVR ห้าสามห้า ราคาผมไม่มั่นใจนะฮะแต่ว่า น่าจะประมาณ ประมาณพันหนึ่งอ่ะพันนิดๆอะไรประมาณนั้น ทีนี้เรามาดูในส่วนของตัวแพ็กเกจตัวฟีเจอร์มันสักนิดนึง เราจะเห็นไอคอนตรงนี้ เขาจะบอกรายละเอียด เกี่ยวกับตัวฟีเจอร์เด็ดๆของเขาก็คือรองรับ เอช ดี อันนี้แน่นอนอยู่แล้ว แต่ เอช ดี ของเขาก็คือ เจ็ดสองศูนย์ พี นะครับ รูปแบบของ สามสิบ เฟรม แล้วก็สามารถบันทึกภาพนิ่งได้ ขนาดหน้าจอ สองจุดสี่ นิ้ว Wide Angle ก็คือมุม มุม wide ก็ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ องศา ในส่วนของ ไอ อาร์ Light นะครับ ก็ถ่ายภาพกลางคืน Recycle Record แล้วก็ตัว Suction Include ก็คือตัวติดกระจกนั่นเอง รองรับสูงสุด สามสิบสอง กิก ในรูปแบบของ Micro เอส ดี ก็คือตัว Memory อันเล็กนะครับ รูปแบบแบตเป็น Built-in นะฮะ Lithium Ion ก็ประมาณนี้ ตัวกล่องเขาก็จะ อันนี้เป็นมุม wide ที่เขาบอกนะ จะเปรียบเทียบว่าถ้าเกิดมุมแบบ normal ก็จะอยู่ในกรอบเล็ก ก็พอ wide ก็จะกว้างขึ้นมาหน่อย ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของเลนส์นะครับ รูรับแสงกว้างสุด เอฟ สองจุดศูนย์ มุม หนึ่งร้อยยี่สิบ องศา ขนาดหน้าจอ สองจุดสี่ นิ้ว นี่คือรายละเอียดของตัว คุณภาพไฟล์วิดีโอนะฮะ ใหญ่สุดก็ เจ็ดสองศูนย์ พี ขนาด สามสิบ เฟรม ภาพนิ่ง สิบสอง ล้านพิกเซล ก็เหมือนเดิม เหมือนเมื่อสักครู่นะฮะ โอเค ในส่วนของ ภายในกล่องมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันเลย อันแรกเปิดมาก็จะเจอตัวกล้องเลยนะฮะ เดี๋ยวเราไว้ก่อน เพราะจะมีรายละเอียด ในการใช้งานอยู่ ด้านล่างเขาก็จะมี เนี่ยเป็นตัว suction ที่บอก ตัวดูดนั่นเอง สำหรับติดที่กระจก อันนี้เป็น สำหรับเชื่อมต่อตรงกับรถยนต์นะฮะ เชื่อมเข้ากับที่ชาร์จไฟรถยนต์ แล้วก็หัว ยู เอส บี ตรงนี้เอาไว้ชาร์จแบต เนื่องจากเป็นแบบ built-in battery นะครับ ก็เชื่อมต่อตรงเข้ากับตัวกล้องเลย แล้วก็ชาร์จ แล้วก็มี Quick Guide คู่มือการใช้งาน หนามาก ขอดูหน่อย <laughs> ทำไมมันหนาจัง อ๋อ มีหลายภาษาครับ เยอะมาก ตุรกี ดัช มีหมด ฝรั่งเศส สเปน ก็เหมือนมีอีกอย่างนึง น่าเป็นใบ warranty ฮะ นี่เป็นใบ warranty ใบรับประกัน โอเคครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูตัว ตัวกล้องกัน สำหรับตัวกล้องนี้เขาไม่ได้แถมตัว เอส ดี card micro เอส ดี card มาให้นะฮะ เขาบอกรองรับ คือถ้าใช้ได้ดีอ่ะ วิดีโอก็เป็นคลาสสิบขึ้นไป แต่อันนี้ที่ผมมีจะเป็นคลาสสี่ ตามสเปคที่เขาระบุน่าจะเป็นคลาสหก แต่จริงๆนะ ถ้า ถ้าเกิดเอาชัวร์ก็คลาสสิบอะชัวร์สุดนะฮะ ก็ไฟรอบๆที่เป็นดวงอยู่นี้จะเป็น ไอ อาร์ Light นะฮะ ก็คือถ่ายกลางคืน แอล ซี ดี ขนาด สองจุดห้า นิ้ว แล้วก็ตรงนี้เป็นช่องใส่ micro เอส ดี card นะฮะ รองรับสูงสุด สามสิบสอง กิก และชาร์จแบตอยู่ฝั่งนี้ ด้านบน ครับ โอเค ในส่วนของการ นี่ปุ่ม power อยู่ด้านข้างตรงนี้ นี่ power ด้านบนเป็นโหมด กดค้างครับ ได้ยินเสียงเปิด นี่ฮะ เขาขึ้นว่า no เอส ดี card ก็เลือกโหมดได้ ตรงนี้เป็นวิดีโอ นี่เป็นภาพนิ่งฮะ ก็รูปแบบการเซตเป็นออโต้อะไรแบบนี้ นี่แบตตอนนี้แสดงสถานะแบตเตอรี่เหลือขีดเดียว เราไม่ได้ชาร์จเลย อ๋อ สองขีดเด้งขึ้นมาแล้ว อันนี้เป็นโหมดแบบดู preview ภาพครับ ก็เป็น Image แล้วก็สามารถเซตได้ เข้าไปที่เมนูตรงนี้นะฮะ ก็จะมีเนี่ยครับ Down Up แล้วก็ Record นะฮะ ปุ่ม Record ตรงนี้ คือถ้าเกิดเราเลือกโหมดวิดีโออยู่ หากเราเซตเมนูปุ๊บ มันก็จะมาตั้งค่าในส่วนของวิดีโอ อ่ะ เราก็สามารถเซตได้ว่า video time คือมันจะ record แบบ สาม นาทีตัดนะหรือว่าปรับเป็น ห้า นาทีตัดอะไรอย่างนี้ก็ได้ฮะ ก็คือตัด ตัดแต่ว่าเราไม่ต้องมากด record ใหม่นะ ตัดปุ๊บเขาก็จะทำการ record อัตโนมัติต่อให้เลย ก็คือคลิปมันจะต่อกัน แต่ว่าเหมือนมีการตัดเป็นระยะที่เราตั้งไว้นะฮะ ไอ อาร์ แอล อี ดี ครับ Audio เปิดหรือปิดประมาณนี้ มีค่าชดเชยแสงด้วย White Balance Auto Time Stamp เปิดหรือเปล่า Motion Detect ประมาณนี้ในส่วนของวิดีโอ ทีนี้เราลองไปดูในส่วนของภาพนิ่งบ้างนะฮะ เราเปลี่ยนโหมดมาเป็นภาพนิ่งแล้วก็เราเลือกดู นี่ฮะ ไซส์ สิบสอง ล้าน โอ้ย Quality Standard ก็เลือกได้ฮะ สามารถปรับได้ สูงสุดแล้วไหม โอ้ย กดผิดอีกแล้ว อ๋อ สิบสอง ล้านตรงนี้ปรับไม่ได้นะครับ Scene Mode Auto ชดเชยแสงอะไรก็มี White Balance ก็มี Color รูปแบบ Standard มีอะไรบ้าง อ๋อ นี่ครับ มี Sepia Monochrome อะไรพวกนี้ด้วย Saturation ก็เซตได้ แต่จริงๆก็หลายๆคนคงไม่เคยได้ใช้งานฟังก์ชันของตัวภาพนิ่งนะ ส่วนมากติดก็ถ่ายวิดีโออย่างเดียวครับ ก็ประมาณนี้ นี่ฮะ ก็นี้เป็นซิม เอ้ย เป็น เอส ดี card ก็ใช้กับโทรศัพท์แหละ Micro เอส ดี มาแล้ว เขาก็จะระบุเวลาที่สามารถบันทึกได้ ก็วิธีการติดตั้งใช้งาน หากเราขึ้นบนรถแล้วก็เราไม่ชัวร์เรื่องแบต เราก็ใช้อันนี้ต่อตรงได้เลย นี่ฮะ ก็ต่อกับที่จุดบุหรี่แหละ <laughs> เหมือนกับที่ชาร์จรถ เอ่อ ชาร์จไฟทั่วไปบนรถยนต์นะครับ แล้วก็ตัวนี้ไม่ต้องใช้น็อตขันครับ มันจะเป็น จะเป็นตัวล็อกใส่เข้าไปอย่างนี้ เป็นคลิป ปึ๊บ นะฮะ ติด แต่อย่างหนึ่งที่ผมสังเกต จริงเขาน่าจะเอาพอร์ตมินิไว้ข้างล่างนะ <laughs> ว่าไว้ข้างบนปุ๊บ สายมันก็ห้อยลงมาอย่างนี้ อ่า นิดนึง โอเค เดี๋ยวเราไปดูคุณภาพของไฟล์วิดีโอที่เราทำการ record มาดูเลยฮะว่าความละเอียดจะเป็นยังไงบ้าง ก็ได้เห็นไปแล้วนะครับกับคุณภาพไฟล์จาก DVR ห้าสามห้า จาก Genius ก็หลายๆคนที่ไม่ได้ซีเรียสเรื่องไฟล์แบบละเอียดชัดมากๆ ก็ น่าสนใจเพราะว่าตัว ตัว product ตัวนี้ก็ราคาไม่สูงมากที่ผมไล่ลองเช็คๆดูก็น่าจะประมาณพันต้นๆ หรือเกือบๆพันอะไรประมาณนี้ก็แล้วแต่ร้านนะครับ ก็สำหรับเพื่อนๆที่สนใจอยากมีกล้องติดรถยนต์ ที่สามารถบันทึกเรื่องราวหรือว่าเหตุการณ์ต่างๆ เวลาเราเกิดปัญหาอุบัติเหตุไว้นะฮะก็สามารถลองเลือกใช้ได้ คุณภาพไฟล์เพียงเท่านี้นะฮะก็สามารถทำให้เรามีหลักฐานนะในการบันทึกเหตุการณ์ต่างๆได้แล้วนะฮะโอเคครับก็สำหรับวันนี้ผมและทีมงาน Complete ก็ขอตัวลาไปก่อนนะฮะพบกันใหม่กับรีวิวสินค้าใหม่ๆกับเว็บไซต์ของเราได้นะครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท คอมพลีท ขีด ที วี ดอท คอม และ YouTube Channel ของเราครับ CompleteTelevision หรือว่า search คำว่า Complete ที วี นะครับสวัสดีครับ